สิบอกเบิ่งรถตั้งหนาวนะ
<laughs> ครับวันนี้เดี๋ยวก็จะพามาดูการออกตัวนะครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับขับเคลื่อน2ล้อตัวนี้นะครับ
หนึ่ง
นี่ผู้ทดลองนะครับ
สองสาม
คุมแทบไม่อยู่นะครับ แรงเกิน <laughs> รถเยอะครับรถเยอะ พื้นที่แบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ <laughs> วิ่งได้ประมาณ 63G นะครับ ขับ2นะครับ 63G เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ วิ่งยังไงให้ได้ 80 นะครับ โปรเจกต์ต่อไป นี่ มากันแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับกับการขับสกูตเตอร์คันนี้
แรงโคตรแรงโคตร
<laughs> แรงโคตร เอาแทบไม่อยู่นะครับล้อสะบัดเลยนะครับ แรงไกลเลย <laughs> มันเลยมันเลย เป็นไงบ้างครับ
แรงครับแรงครับ
แรง ควบคุมได้ไหมครับ ควบคุมอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
อยู่
อยู่ครับ
<laughs> อันนี้แค่ผลงานทดลองนะครับ ยังไม่เต็มระบบครับ เดี๋ยวจะมีดิสหน้าดิสหลังด้วยนะครับ ต่อไป ยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม